สวัสดีค่ะผู้ปกครองสวัสดีนักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่ 41 แต่ไม่ใช่เป็นคลิปเรียนแต่วันนี้เป็นคลิปที่คุณครูนำมาเฉลยของแบบฝึกหัดครั้งที่ 40 นะคะ จบคลิปนี้เราจบแล้วนะคะ คลิปต่อไปในวันต่อๆไปก็คือเป็นการสอบนะคะสอบนอกตาราง นะคะ2ครั้งนะคะ2ครั้งเติมคำ10ข้อกับแสดงวิธีทำนะคะพอครั้งสุดท้ายที่สอบคือสอบ กากบาท กากบาทก็คือปรนัย นะคะนั่นแหละครบหมดจบ ก็ปิดคอร์สได้แล้วเทอมนี้เราจบกันนะคะอ่ะนักเรียนมาดูเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องการบวกลบคูณหาร2ขั้นตอนเลยนะคะ เรามาเฉลยกันในหน้า135ลูกเปิดนะคะ ในหน้า135ถึง140ถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จครูไม่ได้ว่าอะไรนักเรียนก็ค่อยๆเก็บทำไปเรื่อยๆแล้วนักเรียนก็มานั่งดูเฉลยนะคะ ในหน้า135 136 137นะคะฟังครูนะคะ การเฉลยของครูใน3หน้านี้นะคะไม่จำเป็นนักเรียนจะต้องมาทำแบบครู แต่จำเป็นตรงที่นักเรียนต้องเอาโจทย์ประโยคสัญลักษณ์ที่เขากำหนดให้เนี่ยมาใส่ในโจทย์ปัญหาแต่โจทย์ปัญหาที่เป็นตัวหนังสือเงี้ยนักเรียนต้องหามาเองลูกนักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูขาหนูไปเอาในแบบฝึกหัดหน้า127 28อะไร30 32อะไรได้ไหมได้ไม่มีปัญหาลูกแต่ตัวเลขคือประโยคสัญลักษณ์ต้องเอาตรงที่เขากำหนดมาให้เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นักเรียนจะตอบตรงครูแต่ตรงนี้นักเรียนไม่เหมือนครูไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแต่คำตอบตรงนี้ต้องเหมือนเพราะเราใช้ ประโยคสัญลักษณ์เดียวกันแต่ ตรงตัวหนังสือที่เป็นโจทย์ปัญหานักเรียนหาเองทำเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อที่1คือ 2,990 ลบด้วยวงเล็บเปิด3คูณด้วย780วงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ของครูโจทย์ที่ตัวอย่างให้มาคือพิธานอุดฟันและขูดหินปูนที่โรงพยาบาลเสียเงินทั้งหมด 2,990 บาทแบ่งออกเป็นค่าขูดหินค่าอุดฟัน3ซี่ซี่ละ780 บาทและที่เหลือเป็นค่าขูดหินปูนพิธานเสียค่าขูดหินปูนกี่บาทนักเรียนก็ต้องหาในวงเล็บก่อนแล้วจึงจะเอาไปจัดการกับตัวเลขที่เหลือนะคะนักเรียนก็ต้องเขียนขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่2นะตามนี้นะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีว่าทำไมจะต้องเหมือนไม่ต้องเหมือนลูกเหมือนแต่ประโยคสัญลักษณ์อย่างเดียว นะคะตัวหนังสือหามาเอง ค่าอุดฟันซี่ละ780 บาทพิธานอุดฟัน3ซี่พิธานเสียค่าอุดฟัน3คูณด้วย780เท่ากับ 2,340 บาท พิธานเสียเงิน 2,990 พิธานเสียค่าขูดหินปูน 2,990 ลบ 2,340 เท่ากับ 650 เพราะฉะนั้นพิธานเสียค่าขูดหินปูนกี่บาทคะ650 บาท เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนักเรียนจะเป็นอะไรก็ได้แต่คำตอบตรงเนี้ยต้องเหมือนครู นะต่อไปไปดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาคืออะไร 9,800 หารด้วย 4 บวกด้วย 17,200 นะเราจะเอาไปทำอะไรกันก่อนนะคะ เราก็ต้องเอา 9,800 หารด้วย 4 ก่อนแล้วค่อยมาบวกด้วย 17,200 ของครูโจทย์ปัญหาของครูจะเป็นร้าน F Plus ขายกล้องดิจิทัลรุ่น OR ได้ 4 กล้องรวมเป็นเงิน 9,800 บาทและขายกล้องฟิล์มรุ่น BF ซึ่งแพงกว่ารุ่น RQ อยู่ 17,200 บาท กล้องฟิล์มรุ่น BF มีราคากี่บาทนะครูก็มีขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เรามาดูวิธีทำ ตรงเนี้ยคำตอบตรงนี้ยังไงก็ต้องตอบ 19,650 แต่จะเป็นบาทเป็นชิ้นเป็นกล่องเป็นอันแล้วแต่อันนั้นคือนักเรียนต้องสร้างโจทย์ปัญหาเองถูกไหมคะแต่ประโยคสัญลักษณ์เหมือนครูสร้างเองไม่ได้สร้างแต่โจทย์อย่างเดียวนะคะ ร้าน F Plus ขายกล้อง ดิจิทัลรุ่น OR รวมเป็นเงิน 9,800 บาท ร้าน F Plus ขายกล้องดิจิทัลรุ่น RO ได้ 4 กล้อง กล้องดิจิทัลรุ่น RO มีราคา 9,800 หาร 4 เท่ากับ 2,450 บาทนะคะ 4 ตัวจึงเป็นเงินเท่านี้ กล้องฟิล์มรุ่น BF แพงกว่ารุ่น RO อยู่ 17,200 บาท กล้องฟิล์มรุ่น BF มีราคา 2,450 บาท บวกด้วย 17,200 บาท เท่ากับ 19,650 บาท เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ากล้องฟิล์มรุ่น BF มีราคา 19,650 บาท ตรงนี้นักเรียนจะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้ครูไม่ได้ว่านะคะ ต่อไปไปข้อที่ 4 บ้าง ดูซิข้อที่ 4 เขาให้ประโยคสัญลักษณ์อะไรมา เขาให้ 21,510 ให้ 6 ให้ 13,000 ให้ 1,330 นะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาเนี่ยประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มาเนี่ยนักเรียนต้องเอามาใส่ว่าตรงไหนจะใส่หารตรงไหนจะใส่บวกใส่ลบแล้วแต่อันเนี้ย ประโยคสัญลักษณ์อันเนี้ยที่ครูทำคือเอา 21,510 หารด้วย 6 นะคะ แล้วไปลบด้วย 1,330 มาดู ครูกำหนดโจทย์สร้างขึ้นมาว่าห้องสมุดแห่งหนึ่งมีหนังสือภาษาไทย 21,510 เล่ม ซึ่งเป็น 6 เท่าของหนังสือภาษาต่างประเทศและหนังสือภาษาต่างประเทศที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ 1,330 เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือภาษาอังกฤษกี่เล่ม ก็วางแผนขั้นตอนที่ 1ทำยังไง ขั้นตอนที่ 2ทำยังไง ก็ต้องหาขั้นตอนที่ 1 ออกมาก่อน แล้วจึงจะเอาไปลบกับขั้นตอนที่ 2มาดูการแก้ปัญหา คุณครูจะตั้งประโยคสัญลักษณ์3อันนี้ว่าวงเล็บเปิด 21,510 หารด้วย 6 วงเล็บปิด ลบด้วย 1,330 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำ ห้องสมุดแห่งหนึ่งมีหนังสือภาษาไทยนะคะ 21,510 เล่ม มีหนังสือภาษาไทยเป็น 6 เท่าของหนังสือภาษาต่างประเทศ มีหนังสือภาษาต่างประเทศ 21,510 ลบ เอ้ย ไม่ใช่ลบลูก มองไม่ชัด หารด้วย 6 นะลูก จะเท่ากับ 3,585 เล่ม แล้วก็เอาหนังสือต่างประเทศที่ไม่ใช่หนังสือภาษาอังกฤษนะ 1,330 เล่มมาเขียนก่อน แล้วก็ห้องสมุดมีหนังสือภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เอา 3,585 ลบด้วย 1,330 เท่ากับ 2,255 เล่ม เพราะฉะนั้นห้องสมุดมีหนังสือภาษาอังกฤษ 2,255 เล่ม ตรงนี้เขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะ ต่อไป คราวนี้ไปดู อันนี้ต้องเหมือนกันละนะคะดูข้อที่ 1 ตรวจ 1 ไว้หน้าข้อนะคะ ข้อใดไม่ถูกต้อง คำตอบคือข้อคอควาย ตรวจตามเลยนะคะ ข้อที่ 2 ผลลัพธ์ในข้อใดมีค่าน้อยที่สุด คำตอบคือข้ององู ต่อไปข้อที่ 3 ผลลัพธ์ในข้อใดมีค่ามากกว่าผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด 3,310 หารด้วย 5 วงเล็บปิด บวกด้วยวงเล็บเปิด 48 คูณด้วย 67 วงเล็บปิด คำตอบคือข้ององู ข้อที่ 4 ข้อใดมีผลลัพธ์แตกต่างจากข้ออื่น ข้อที่ 4 คำตอบคือข้ออะไรคะ กอไก่ ข้อที่ 5 ถ้า A เป็นผลลัพธ์ของ 13,689 บวกด้วย 5,612 หารด้วย 4 แล้ว 3 คูณด้วยวงเล็บเปิด A ลบด้วย 8,517 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เขาอยากรู้ว่า A มีค่าเท่าไหร่ A มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ คอควาย 19,725 ต่อไปข้อที่ 6 <coughs> ซื้อไอศกรีมนะคะ แจกหลานๆ โดยซื้อถ้วยใหญ่ที่มีปริมาณ 320 กรัม 1 ถ้วย และถ้วยเล็กที่มีปริมาณ 85 กรัม 13 ถ้วย อาซื้อไอศกรีมทั้งหมดกี่กรัม คำตอบคือ 1,425 กรัมข้อคอควาย ต่อไปข้อที่ 7 จากข้อ 6 ก็คือจากโจทย์ข้อที่ 6 เนี่ย ถ้าไอศกรีมถ้วยใหญ่ราคาถ้วยละ 109 บาท และถ้วยเล็กราคาถูกกว่าถ้วยใหญ่ 80 บาท อาจะต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท คำตอบคือ 468 บาท ข้อที่ 8 นาทีมีถังน้ำที่มีความจุ 4,500 ลิตร ถ้านาทีตักน้ำจากถังไปใช้วันละ 9 ลิตร เท่าๆกันทุกวัน เป็นเวลา 3 สัปดาห์ ถังน้ำจะเหลือน้ำอยู่กี่ลิตร คำตอบคือ ขอไข่ 4,311 ลิตร ต่อไปไปดูข้อที่ 9 มาริสาเดินป่าที่มีอยู่2ข้างทาง เส้นทางแรกมีระยะทาง 8,590 เมตร และเส้นทางที่2น้อยกว่าเส้นทางแรกอยู่ 2,760 เมตร ถ้ามาริสาเลือกเส้นทางที่2โดยใช้เวลาเดินป่า 2 ชั่วโมง มาริสาเดินป่าโดยเฉลี่ยได้ชั่วโมงละกี่เมตร คำตอบคือกอไก่ 2,915 เมตร ข้อสุดท้ายข้อที่ 10 สนามฟุตบอลของสโมสรแห่งหนึ่งมีที่นั่งสำหรับผู้ชม 67,829 ที่นั่ง การแข่งขันนัดแรกมีที่นั่งเหลือ 1,156 ที่นั่ง และนัดสุดท้ายมีผู้ชมมากกว่านัดแรก 574 คน นัดสุดท้ายมีผู้ชมจำนวนกี่คน คำตอบสุดท้ายคือ 67,247 คนนะคะ 10 ข้อกากบาทเฉลยหมดแล้วนะคะ ในเทอมนี้เราเรียนจบแล้วเราปิดคอร์สเรียบร้อยแล้วเรารอสอบนะคะ สอบนอกตารางปรนัยนะคะ ตอนที่2กับตอนที่3แล้วก็เหลือสอบปรนัยอีก20ข้อในวันที่เราสอบพร้อมกันนะคะ คุณครูเฉลยแบบฝึกหัดให้นักเรียนครบทุกบทแล้วนะคะ นักเรียนในปีการศึกษานี้ครูหวังว่านักเรียนคงจะได้รับความรู้จากครูไปบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ เสียดายที่เราไม่ได้เจอกันเลยนะคะ ไม่ได้เจอกันเลยนะ เจอกันปีหน้าป.4 ก็อย่าลืมมาทักทายกันบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน